ขอเชิญหมายเลข 7 7 7 7 เฉยเฉยค่ะ
บ้าหรือเปล่าวะเนี่ย ตื่นแต่เช้ามารอหูยไม่ถึงคิววะทีรออย่างนี้ทั้งวันต้องทำมาหากินแล้วเนี่ย นั่นว่าแล้วไม่รอนานเห็นผู้ชายหน้าตาดีเขาหน่อยเสียงอ่อนเสียงหวานน่าเบื่อ นั่นหลับหลับได้หลับดีลางานนั่งหลับ นั่นยืนอยู่ตั้งนานปล่อยให้โดนแซงคิวอีก ไม่ไหวแล้วเว้ยเจอ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ขอโทษค่ะ
ขอโทษขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
เอ้าน้องเภสัช
อ้าวป้าเฮ้ยพี่ติ๋มเป็นอะไรคะเนี่ยถึงได้มาโรงพยาบาล
ก็ปวดท้องอะสิหมอบอกว่าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบไม่รู้เป็นได้ไงผัวก็ไม่มี มาทำอะไรอะ
หนูมารับยาให้แม่ค่ะ
เอาที่ร้านไม่มีเหรอ
ยาเฉพาะทางไม่มีขายที่ร้านขายยาต้องมารับที่โรงพยาบาลค่ะ
โอ้ยก็ต้องมาบ้าบอรอยาอะไรอย่างเงี้ยนะมาตั้งแต่เช้ามานั่งรอเนี่ยช้าช้ากี่ปีกี่ปีที่มาก็ไม่เคยพัฒนาขึ้นเลย
นี่ค่ะ
ได้เหรอ
หมดนี่เลยค่ะเลือกทานตามสบายเร็วดีไหมคะ แต่ถ้าเป็นอะไรขึ้นมา หนูไม่รับผิดชอบนะคะ
น้องเดี๋ยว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 คุยก่อน เออไม่รีบก็ได้แค่อยากรู้ที่มันช้าขนาดนี้ อ่ะนั่นน่ะเห็นผู้ชายหน้าตาดีเขาหน่อยคุยซะนานเลย
อ๋อนั่นแผนกคัดกรองค่ะพี่เขาต้องเช็คอย่างละเอียดถ้าไม่ถูกต้องก็วุ่นวายอีกพี่เขาต้องทำแบบนั้นนับพันคนต่อวันเลยนะคะแล้วพี่เขาไม่ได้เลือกปฏิบัติหรอกนะคะ
เรื่องสัก เออ นั่นน่ะนั่งหลับอ่ะไปอดนอนที่ไหนมาไม่ทำงานหรือไงอ่ะโอ้
นั่นแผนกจัดยาค่ะพี่เขากำลังเลือกยาให้ตรงกับที่หมอสั่ง พี่เห็นยานั่นไหมคะ อันนั้นแค่ 1% ของยาทั้งหมดและเยอะกว่าที่ร้านหนูเป็นร้อยเท่าแล้วถ้าชื่อยาผิดหรือแปะฉลากผิดไปแค่นิดเดียวคนกินอาจถึงตายได้เลยนะคะ
แต่นั่นน่ะโดนแซงคิวอย่างนั้นน่ะไม่ได้ป่ะ
น้องคนนั้นก็แพ้ยามาค่ะและต้องรีบมาเป็นเหตุฉุกเฉินค่ะ หนูไม่ได้แก้ตัวนะคะว่าทำไมถึงทำงานช้าแล้วตามโรงพยาบาลเล็กๆคนหนึ่งคนทำหน้าที่หลายอย่างมากแต่พวกเราก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดเพื่อชีวิตคนไข้ทุกคนนะคะ
หมายเลข 78 รับยาที่ช่อง 3 ค่ะ
พี่เข้าใจละ ขอบคุณน้องอีกครั้งนะคะ
หมายเลข 78 รับยาที่ช่อง 3ค่ะ
ที่ทำให้คนแก่หัวร้อนอย่างพี่อ่ะได้เข้าใจอะไรมากขึ้น
เร็วๆด้วยค่ะ
รู้แล้ว
ยินดีค่ะ เราแคร์คนไข้ทุกคนอยู่แล้วค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ต้องนั่งรถไปพระรามสี่แล้วเนี่ย